ต่อมาเรามาดูข้อหกกัน <coughs> นะครับ ข้อหกนะ เป็นโจทย์ที่สวยงามอีกข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้ I เป็นเซตจำนวนเต็มนะครับ fx นะครับ ติด x เต็มไปหมด แล้วก็มี a มี b ซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ <coughs> เขาบอกว่า a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับ เซต A สังเกตดีๆ เซต A มีสมาชิกเป็นคู่คู่ สมาชิกคู่นี้มาจากจำนวนเต็มคูณจำนวนเต็ม เงื่อนไขคือแทน x ด้วยสามเท่ากับศูนย์ เราก็ไปหา เอ บี ออกมาว่ามีกี่คู่นะครับ เซต B ก็เป็นคู่อันดับเดียวกันกับ A เลย หน้าตาคล้ายๆกันเลย แต่อยู่ในเงื่อนไขนี้ จับ A กับ B มา intersect กันถามว่ามีจำนวนสมาชิกกี่คู่นะครับ เท่าใดก็คือกี่คู่นั่นเอง เพราะสมาชิก A กับ B มันมาเป็นคู่คู่เห็นไหมครับ อ่ะ ตอนนี้ใจเย็นๆ ค่อยๆทำทีละอันนะครับ เราพิจารณาเซต A ก่อน ว่ามันจะมีคู่อันดับกี่คู่ยังไงบ้างนะครับ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ fx ครูคัดมาให้นะครับ fx เท่ากับ x กำลังสี่นะครับ ลบ สอง x กำลังสองบวก a กำลัง สอง x ลบ เจ็ดสิบห้า นะครับ x กำลังห้าบวก b กำลัง สอง x ลบ สองร้อยเจ็ดสิบ ใครจะหยุดภาพแล้วลองทำเองดูก่อนก็ได้นะครับ ลองดูก็หนุกๆดี เซต A เขาบอกว่าถ้าเราแทน x เป็นสามทั้งหมดจะเท่ากับศูนย์งั้นครูให้ตัวนี้เป็นศูนย์เลยครับปั๊บเป็นศูนย์เมื่อ x เป็นสามใช่ไหมสามกำลังสี่ลบสองคูณสามกำลังสองบวก a กำลังสองคูณสามลบเจ็ดสิบห้า <coughs> ส่วนด้วย ส่วนด้วย x กำลังห้าก็คือสามกำลังห้าบวก b กำลังสองคูณสามแล้วก็ลบสองร้อยเจ็ดสิบโอเคนะครับ อ่ะตอนนี้มาดูกันนะ คิดเลขคิดเลขสามกำลังสี่ได้แปดสิบเอ็ด สามกำลังสองได้เก้าคูณสองเป็นสิบแปดตัวนี้ก็ สาม a กำลังสองแล้วก็ลบเจ็ดสิบห้า สามกำลังห้าก็คือเอาสามกำลังสี่เนี่ยมาคูณอีกสามกลายเป็นสองร้อยสี่สิบสามนะครับ b กำลังสองคูณสามก็เป็นบวก สาม b กำลังสองแล้วก็ลบสองร้อยเจ็ดสิบข้างนี้ก็เป็นศูนย์ นะอ้าวคิดเลขคิดเลขตัวบน สาม เอ กำลังสอง นะครับ เราก็เอา แปดสิบเอ็ด ไปลบ เจ็ดสิบห้า ได้ หก ใช่ไหมหกก็มาลบกับตัวนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสอง ใช่ไหมครับบวกหรือลบ สิบสอง ลบ สิบสอง นะครับเพราะเมื่อกี้เป็นลบ สิบแปด บวก หก ส่วนด้วย ข้างล่างครับเอา สองร้อยเจ็ดสิบ หักลบกับ สองร้อยสี่สิบสาม อันนี้เขียนก่อนนะ ตัวนี้เยอะก็ติดลบแน่นอนอ่าก่อนอื่นเอา สองร้อยเจ็ดสิบ ลบไป สองร้อยสี่สิบ ก่อน เหลือ สามสิบ สามสิบ ลบอีก สาม ก็เหลือ ยี่สิบเจ็ด ปึ๊บอ่าเท่ากับ ศูนย์นะโอเคนะครับ เราลองดึงเลขสามจากข้างบนออกมาจะเหลือ a กำลังสองลบสี่เราลองดึงเลขสามจากข้างล่างออกมาก็จะเหลือ b กำลังสองลบเก้า เห็นไหม ตอนนี้น้องๆก็เลยได้ว่า a กำลังสองลบสี่ส่วนด้วย b กำลังสองลบเก้าเท่ากับศูนย์ อันนะครับ ครูแยกตัวประกอบนะครับตัวบนก็คือ a ลบสอง a บวกสองครูแยกตัวประกอบข้างล่างก็คือ b ลบสาม b บวกสามเท่ากับศูนย์โอเคนะครับ อ่าสมการนี้จะเป็นศูนย์เมื่อไร สมการนี้จะเป็นศูนย์ก็ต่อเมื่อ a ต้องเท่ากับสองหรือไม่ก็ลบสองถูกไหม และในขณะที่ b ต้องห้ามเป็น สามกับลบสามทันไหม ก็ถ้า b เป็นลบสามส่วนก็เป็นศูนย์ b เป็นสามส่วนก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นห้าม b เป็นตัวนี้ นะฮะ a ต้องเป็นตัวนี้และ b ห้ามเป็นตัวนี้ครับนะชัดๆโอเคนะอันนี้จากเซต A ฉะนั้นเซต A เราจะได้อะไรบ้าง เออเซต A ก็คือ A เป็นสอง B เป็นหนึ่งได้ไหม ได้ A เป็นสอง B เป็นสามได้ไหมไม่ได้เพราะว่า B ห้ามเป็นสามเห็นไหมครับ A เป็นสอง B เป็นเจ็ดได้ไหม ได้น้องๆเห็นไหม B เป็นเซตของจำนวนเต็มอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สามกับลบสามเพราะฉะนั้น A นั้นจะจับคู่ได้เป็นร้อยๆคู่เลยถูกไหมฮะ เนาะก็คือ ตอนนี้นะครับตอนนี้สรุปว่าเราจะมีเซต A โทษนะครับเซต A เนี่ยมันจะมีสมาชิกขึ้นต้นด้วยสองแล้วก็ตามด้วยอะไรไม่รู้ที่เป็น B เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ขึ้นต้นด้วยลบสองแล้วก็ตามด้วยอะไรไม่รู้ที่เป็น B เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของ A มากมายมหาศาลนะครับที่แน่ๆต้องขึ้นด้วยสองและลบสอง ทันไหม โอเคนะครับ ต่อมาเซต B นั้นไปเอา A B ตัวเล็กมาใช้ แสดงว่า A ต้องเป็นได้แค่นี้แน่นอนเห็นไหมฮะ A ต้องเป็นได้แค่สองกับลบสองเพราะมันเชื่อมโยงกันเมื่อกี้ว่าครูหา A ออกมาได้แค่สองตัว เพราะฉะนั้นครูจะเอาสองตัวนี้ไปใช้ในเซต B และครูก็จะเอาข้อห้ามนี้ไปใช้ด้วยโอเคไหม ฮะโอเคนะครับ ดูต่อเลยนะ มาดูที่เซต B นะครับ เซต B ก็ให้สมการมาให้อสมการมานะครับว่า square root a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง จะต้องน้อยกว่าสาม ยังไงเอ่ย น้องเห็นข้างในไหม a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองนี่มันกำลังสองสมบูรณ์นะครับชัดๆเลยฮะคาตาเลย คือ a ลบ b กำลังสองยุบเลยฮะ ยุบลงมาปั๊บถอด square root ตัวนี้ต้องได้ absolute อีกทีนึง กันไหม มาถึงจุดนี้เราเคยมีทฤษฎีเกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ว่าอย่างไร เราบอกว่า ถ้า f a น้อยกว่าจำนวนจริงใดๆแล้ว นะครับถอด f ทิ้งจะอยู่ระหว่างค่าลบกับค่าบวกจำได้ไหมครับ ทฤษฎีที่อธิบายไว้ตอนต้น เราก็เอาอันนี้มาใช้ ถอดค่าสัมบูรณ์ออกเราจะได้ว่า a ลบ b นั้น ต้องอยู่ระหว่างลบสามถึงสามไหมถอดง่ายๆถ้าเราจำทฤษฎีได้ ถ้าจำทฤษฎีไม่ได้ต้องมานั่งแบ่งกรณีวุ่นวาย ตอนนี้เราจะมีข้อจำกัดจาก A ว่าอะไรนะ เซต A เราบอกว่า A ตัวเล็กเป็นได้แค่สองกับ ลบสอง เห็นไหมครับ จากเซต A ใหญ่ นะครับกรณีที่หนึ่ง ถ้า A เป็นสองเราจะได้ว่าไงครับ ดูนะครับถ้า A เป็นสอง ก็แทนลงไป เป็นลบสามน้อยกว่าสองลบ b น้อยกว่าสามแก้หาค่า b ได้ไหม ค่อยๆทำใจเย็น เอาสองมาลบครับ นะฮะน้องๆก็ลบสองตรงนี้ลบสองตรงนี้ ช่างมันขี้เกียจเขียน ผลลัพธ์เลยแล้วกันตัวนี้ ลบสองได้หนึ่ง ตัวนี้ลบสองได้ลบห้า เห็นไหมครับ กำจัดเครื่องหมายลบเอาลบคูณตลอดเปลี่ยนอสมการเป็น ตรงข้าม คูณด้วยลบเข้าไปกลายเป็นห้า คูณด้วยลบเข้าไปกลายเป็นลบหนึ่ง แสดงว่าเขียนกลับข้างนะ b ต้องมากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าห้า เนี่ยครับ ได้อันนี้มาน้องๆครับจากกรณีที่หนึ่ง b เป็นอะไรได้บ้าง เขียนตรงนี้เลย นะครับ b ก็จะเท่ากับอะไรครับ b เป็นจำนวนเต็มน้องๆจำได้ไหม ab เป็นจำนวนเต็ม b เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าลบหนึ่งก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แต่ไม่เอาห้าเพราะว่าห้ามันไม่มีเท่ากับ นะครับแล้วน้องๆอย่าลืมเมื่อกี้เซต B ห้ามเป็นอะไร เซต B ห้ามเป็นสามกับลบสาม B ตัวเล็ก B ตัวเล็กสามกับลบสามใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ B ที่แท้จริงของเราคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่เห็นไหมครับ อ่าได้ตัว B ออกมาแล้วกรณีหนึ่งนะแต่ว่า B นั้นมีสองกรณี กรณีที่สองต้องเริ่มจากการแทน a เท่ากับลบสอง ถ้า a เป็นลบสองครับแทนลงไปในนี้อีกครั้งหนึ่งจำได้ไหมเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ เราจะได้ว่าลบสามน้อยกว่าลบสองลบ b น้อยกว่าสาม ก็กำจัดลบสองโดยการบวกบวกบวกเข้าไป ลบสามบวกสองก็ได้ลบหนึ่ง นะครับสามบวกสองก็ได้ห้า กำจัดเครื่องหมายลบเอาลบคูณตลอด นะครับกลับข้าง เขียนกลับกันอีกทีหนึ่งนะครับลบห้าอยู่ทางซ้ายหนึ่งอยู่ทางขวา นะได้อีกแล้วได้อีกแล้ว กรณีนี้น้องๆจะสรุปว่า b เป็นใครได้บ้างครับ จำนวนเต็มระหว่างตัวนี้ถึงตัวนี้แต่ไม่เอาหัวท้าย ก็คือเริ่มที่ลบ สี่ลบสามลบสองลบหนึ่งแล้วก็ ศูนย์ หนึ่งไม่เอา เหมือนเดิมตัว b ห้ามเป็นลบสามครับเนี่ยข้อห้ามพวกนี้สำคัญเห็นไหม เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้ b ในกรณีนี้ว่าเป็นลบสี่ลบสองลบหนึ่งกับศูนย์ โอเคนะเห็นไหม สรุปว่าจากทั้งสองกรณี จากทั้งสองกรณี น้องๆได้ b ตัวเล็กเท่ากับอะไรบ้างก็เอามาเขียนร่วมกันเห็นไหมฮะเอาสองอันนี้มาเขียนร่วมกัน นะครับครูก็เขียนร่วมให้นะ ตั้งแต่ลบถึงบวกนะครับคือ ลบสี่ลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สี่เพื่อ เอาตัวเอาตัวที่มันซ้ำกันเนี่ยมาเขียนครั้งเดียว นะครับตัวชุดที่หนึ่งมันจะมีศูนย์ชุดที่สองก็จะมีศูนย์ครูก็จะเขียนครั้งเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะสามลบสามไม่เอา สรุปตอนนี้ นะครับในเซต B เราก็จะมี B เป็นกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลบสี่ถึงสี่นะครับเอากลับมาเขียนร่วมกันครับ เซต A เซต B เขียนร่วมกันจะเป็นยังไงเร็วตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ละ อ่ะเดี๋ยวครูจดออกมาให้ครับตอนนี้นะครับเซต B นะครับมันก็จะมีการจับคู่นะครับ A กับ B เป็นคู่คู่นะครับเดี๋ยวครูโน้ตไว้ตรงนี้ก่อนเนาะว่าตกลงว่า จากเซต A ใหญ่ B ใหญ่เรามี A เท่ากับอะไรนะ A เราเท่ากับสองลบสองจากเซต A ใหญ่ B ใหญ่เรามี B เท่ากับลบสี่ลบสองลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเซต B ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันก็ต้องเป็นคู่อันดับที่เอา A มาจับคู่เกิดอะไรบ้าง เกิดสอง สองคู่กับลบสี่ เกิดสองคู่กับลบสอง นะครับเกิดสองคู่กับลบหนึ่งทันไหมทันไหมเอา A B คู่กัน นะครับเกิดสองคู่กับศูนย์ สองคู่กับหนึ่ง นะฮะแล้วก็ หนึ่ง สอง สองคู่กับหนึ่ง สองคู่กับสอง แล้วก็สองคู่กับสี่ นะครับเมื่อกี้ใช้ A เป็นสองจับคู่ไปเรื่อยๆทันไหมแล้วน้องๆก็ใช้ ลบสองอีกนะครับลบสองก็จับคู่กับใครครับกับลบสี่ นะครับลบสองก็จับคู่กับลบสอง ลบสองก็จับคู่กับลบหนึ่ง ครูเขียนไปเรื่อยๆนะจริงๆน้องๆไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับถ้าเดาคำตอบได้แล้วถ้ารู้อยู่แล้วนะครับลบสองคู่ศูนย์ ลบสองคู่หนึ่งนะครับลบสองคู่สองแล้วก็ลบสองคู่กับสี่ เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่คือเซต B ครูเขียนให้ดูหมดเลยให้เห็นภาพอย่างนี้ครับคือ เซต A น่ะมีเยอะ นะฮะแต่เซต B นั้นมีสิบสี่คู่ เขาบอกว่าให้เอา A intersect B ก็คือเอาจำนวนคู่ตัวนี้ไปเทียบกับ A ว่าซ้ำกันกี่อัน แน่นอนว่าเซต A ต้องมีแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมมีเยอะกว่านี้ด้วย อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราสรุปคำตอบก็คือเราเอาจำนวนสมาชิกนะครับที่เกิดจาก A intersect B เนื่องจาก B มันมีกี่คู่ครับ B มันมีสิบสี่คู่แต่ A มันมีนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้น intersect กันแล้วก็ต้องได้เท่ากับ B ถูกไหมคือสิบสี่คู่ครับจบ นะฮะถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือว่า A กับ B นั้นใช้คู่อันดับร่วมกัน นะฮะ A กับ B ใช้คู่อันดับ A B ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราหา B มาได้เท่าไหร่ intersect กับ A เราเห็นว่า A ใหญ่กว่ามันก็ได้เท่ากับค่าของ B เลย ทันไหม เมื่อสักครู่นี้ถ้าใครที่เข้าใจตั้งแต่แรกเราจะบอกอ๋อ A มันคือสองลบสอง B มันคือเจ็ดตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำนวนคู่ที่จะเกิดขึ้นก็คือสองคูณเจ็ดตอบสิบสี่ครับไม่ต้องเขียนแจกแจงก็ได้เข้าใจไหม มีสองตัวกับมีเจ็ดตัวสลับจับคู่กันเนี่ยมันก็จะได้สิบสี่คู่สิบสี่แบบเพราะฉะนั้นเซต A intersect B ต้องสิบสี่แบบแค่นั้น เข้าใจไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องฟังก์ชันนะครับน้องๆไม่ต้องมานั่งกังวลว่าหน้าหนึ่งหลังสองอะไรไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะฮะโจทย์เขาไม่ได้ระบุเรื่องฟังก์ชันนะครับว่า f เป็นฟังก์ชันหรือเปล่าเขาไม่บอกนะฮะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือสิบสี่นะฮะเวลาแรงเงาคำตอบน้องก็ต้องไปแรงเงาว่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ อะไรก็ว่าไป ผ่านนะนี่คือข้อที่หก ผ่านนะครับ ถ้าใครที่ดูและจดตามนะครับตาม step ตามลำดับและอ่านในกระดาษที่น้องๆจดเองนั่นแหละครับน้องก็จะเข้าใจอีกทีนึงนะครับเพราะบางทีมันยาวมากนะครับ เราก็ต้องค่อยๆทำในกระดาษซ้อมทำเองอีกทีนึงนะฮะไม่ยากหรอก โอเคไหม อ่ะข้อหกผ่านนะครับ